ก็มาถึงใน process นี้ครับอยากถามคุณเก้าในฐานะเทรนเนอร์ ไอ้ที่ต้องแช่น้ำแข็งเนี่ยเราทำไปเพื่ออะไร
อ๋อคือการแช่น้ำแข็งนะครับก็คือการ recovery อย่างหนึ่งนะครับก็แช่เพื่อเราจะเวลาซ้อมนะเนาะนักกีฬาเกิดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อนะเวลาซ้อมหนักๆนะครับพวกนี้ก็คือการแช่น้ำแข็งเนี่ยก็คือการลดอาการบวมอาการอักเสบของกล้ามเนื้อที่เวลาเราซ้อมหนักๆนะครับเพื่อให้นักกีฬาพร้อมที่จะซ้อมพรุ่งนี้
ครับ ครับ ครับ
ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
นี่ต้องทำทุกวันไหมครับ
คือจริงๆแล้วสามารถทำทุกวันได้ครับโดยที่อาจจะต้องดูเรื่องเวลากับความเย็นนะครับ
ช่วยให้ความรู้หน่อยว่าถ้าคนทั่วไปถ้าไม่ใช่นักกีฬาเนี่ยคุณจะแช่นานแค่ไหน
จริงๆแล้วการแช่น้ำแข็งเนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่ควรเกิน 10-15 นาทีนะครับโดยที่อุณหภูมิเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ
ครับ
15-20 องศาขยับนิ้วเท้าไปด้วยใต้น้ำขยับไว้นะครับ
ครับ
แขนลง ลงไปแล้ว ขยับนิ้วขยับนิ้ว นิ้วไหน ขยับนิ้วเท้านิ้วมือขยับไว้ขยับไว้การขยับนิ้วเท้าในน้ำเย็นนะครับก็คือช่วยเรื่องการไหลเวียนของเลือดนะครับเพราะว่าเวลาเราลงไปน้ำเย็นเนี่ยมันเย็นจัดเพราะฉะนั้นเวลาเราขยับเนี่ยเลือดก็จะโฟลได้ดีขึ้นครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับผมครับ